เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer นะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Legend of Swordman นั่นเองนะฮะเป็นเกมในมือถือนั่นเองหลังจากที่ผมเล่นได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบเกมนี้เนี่ยสนุกนะแต่ตอนนี้ผมอยากได้ไอเทมที่แบบว่าโหดยิ่งกว่าเดิมไอเทมจะทำยังไงดีทำให้ของแล้วมันโหดยิ่งกว่าเดิมเดี๋ยวเราขอไปดูโปรโมชั่นการเติมเงินก่อนแล้วกันเติมเงินครั้งแรกโอ้โห เติมเงินครั้งแรกนี่ได้ของเยอะขนาดนี้เลยเหรอแถมได้ไอ้ขุนพลมาใช้ฟรีด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเอาเรื่องอ่ะ โอ้ยถ้าเกิดเราเติมนี่ได้รับของรางวัลมูลค่ากว่า สามพัน บาทเลยเหรอไม่ได้แล้วครับผมเราต้องไปเติมเงินครับกดไปเลยครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเติมสักกี่บาทดีฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเติมสักสามร้อยบาทแล้วกันเจ็ดร้อยห้าสิบทองแต่ว่าประเด็นคือว่าถ้าเกิดไม่มีบัตรเครดิตจะทำยังไงดีระบบปฏิบัติการที่ผมใช้นะฮะเป็น iOS นั่นเองนะฮะถ้าเกิดจะเติมเนี่ยต้องใช้บัตรเครดิตซึ่งผมไม่มีบัตรเครดิตผมจะเติมเกมนี้ยังไงเอาละไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมหรือว่าซื้อแอปนะฮะถ้าเกิดใครที่ไม่มีบัตรเครดิตวันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำนะครับและแอปที่ผมจะพาไปแนะนำนั่นก็คือ True Money Wallet V Card นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่แอปกันเลยดีกว่านะฮะส่วนหน้าตาแอปนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ True Money Wallet นั่นเองจากนั้นเรากดเข้าไปที่แอปเลยครับผม นี่จากนั้นเนี่ยเราก็ล็อกอินเข้าไปก่อนนะฮะ นี่ครับล็อกอินเข้ามาเสร็จมันก็จะบอกว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ห้าร้อยบาทนะฮะจากนั้นผมจะสร้างบัตรเครดิตของผมเราต้องสร้างบัตร V-Card ของเรานั่นเองเรากดมาที่ตรงนี้ครับ นี่ ซื้อแอปซื้อเกมได้ทันทีนะครับซื้อไม่ว่าจะเป็นไอเทมอะไรในเกมเราสามารถซื้อผ่านบัตรนี้ได้เลยใช้ง่ายครับต้องบอกไว้ก่อนจากนั้นเรากดที่สร้างบัตร V-Card ฟรีครับ จากนั้นเราใส่ชื่อครับผมชื่อจริงนามสกุลจริงของเราเข้าไปเลยครับแต่ว่าใส่เป็นภาษาอังกฤษเนาะหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเรากด next ไปเลยเราตรวจสอบชื่อของเราให้ดีๆนะครับจากนั้นเรากดสร้างเข้าไปเลยนะฮะ เรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้บัตรมาเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วเราจะซื้อยังไงวิธีไม่ยากครับผมขั้นตอนต่อไปอยากให้น้องๆจับตาดูกันดีๆแล้วกันก็คือเอาบัตรที่เราได้เมื่อกี้นะครับมาเชื่อมต่อกับ App Store นั่นเองวิธีการง่ายๆก็คือเข้าไปที่ App Store นะครับจากนั้นเนี่ยเราเลื่อนลงมาที่ข้างล่างสุดเลยครับผมเราจะเจอกับ Apple ไอ ดี ของเราเรากดไปที่ Apple ไอ ดี ครับนี่จากนั้นกดไปที่ดู Apple ไอ ดี ของเราตรงนี้นะครับดูที่เมาส์ผมได้ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เราต้องรอสักครู่หนึ่งนะฮะก็ผมจะใช้ระบบทัชสกรีนเนาะผมก็จะใช้มือแล้วกันจากนั้นเนี่ยเรากดไปที่ข้อมูลการชำระเงินครับจากตรงนี้ให้เราเลือก Mastercard นะครับผมตรงนี้แบบนี้เลยแล้วต่อไปหมายเลขบัตรรหัสความปลอดภัยและวันที่หมดอายุเนี่ยเราต้องเข้าไปดูที่แอปครับเดี๋ยวเรามูฟไปที่แอปที่เราเข้าเมื่อกี้เลยแล้วกันนี่ครับ True Money Wallet กดไปที่ V-Card นะครับจากนั้นเราเลือกตรงนี้ครับดูเลขบัตรนั่นเองกดเข้าไปเลย นี่จากนั้นเนี่ยก็จะมีรหัสส่งมาที่มือถือเราให้เราใส่นะฮะ สี่แปดหนึ่งสองห้าหนึ่ง สี่แปดหนึ่งสองห้าหนึ่ง โอเค เน็กไปเลยนี่แล้วตอนนี้ก็มาแล้วครับสำหรับรหัสบัตรของเรา เราต้องจดเอาไว้นะฮะหลังจากที่เราไป Copy มาแล้วใช่ไหมเราก็เอามากรอกตรงนี้ได้เลยครับผมอันนี้เป็นรหัสบัตรของเรานะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็นรหัสความปลอดภัยส่วนตรงนี้ก็เป็นวันหมดอายุนะครับใส่ไปให้เรียบร้อยนะฮะ สองพันยี่สิบสอง นี่จากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลที่อยู่ของเราตามความเป็นจริงให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นครับเรากดเสร็จสิ้นฮะ แล้วเรารอสักครู่หนึ่งนะฮะได้แน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นได้แน่นอนเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราใส่ข้อมูลการชำระเงินเรียบร้อยง่ายๆแค่นี้เองครับผมหลังจากที่เราผูกบัตรกับ App Store ของเราเป็นที่เรียบร้อยฮะต่อไปเราจะไปเติมเงินกันเลยนะครับผมนี่ครับเติมเงินครั้งแรกไปเติมเงินจากนั้นเรากดเติมเงินที่ตรงนี้ไปเลย อ่าเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะฮะเพื่อเป็นการเติมเงินนั่นเองเรียบร้อยครับผมตอนนี้มันก็บอกว่าเราซื้อของเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหักไปแล้วสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนั่นเองโอ้โหเราเป็น วี ไอ พี สามเลยเหรอโอ้โหไอเทมโอ้โหไอเทมนี่อย่างเยอะ ว้าวแบบนี้ตัวเรานี่แบบว่าโหดขึ้นโหดขึ้นสักสามสิบเท่าได้ เอาเรื่องบ้าล่ะจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่แอปของเราแป๊บหนึ่งนะครับว่าเงินอะไรถูกหักไปเรียบร้อยหรือยังเราลอง refresh ก่อนเรียบร้อยครับผมตอนนี้เงินของเราถูกหักไปเป็นที่เรียบร้อยฮะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท โอ้ตังจะหมดแล้วถ้าเกิดใครที่มีเงินก็เอามาให้พี่เจยืมหน่อยได้ไหม ช่วงนี้ Gamer ผู้ยากจนไม่มีตังกินข้าวแต่ว่ามีตังไปเติมเกม <laughs> เห็นไหมครับวิธีการผูกบัตรง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะครับผมแค่นี้นะครับเราก็สามารถซื้อแอปซื้อเกมซื้อไอเทมในเกมได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ใช้ V-Card นั่นเองผมก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับมาดาวน์โหลดและสมัครแอปเพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่นะฮะ Nintendo Switch จำนวน ยี่สิบ เครื่องสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับผมวิธีการร่วมสนุกง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีโค้ดแจกซึ่งโค้ดนี้เนี่ยจะปรากฏในคลิปช่วงไหนสักช่วงหนึ่งนะฮะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยจับตาดูในคลิปให้ดีๆนะครับผมแล้วนำโค้ดนี้นะฮะไปกรอกเพื่อลุ้นรับของรางวัลกรอกได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้นนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนอกจากจะแจก Nintendo Switch จำนวน ยี่สิบ เครื่องแล้วเนี่ยแอป True Money Wallet เนี่ยยังเตรียมแจกไอเทมเสริมความเทพเฉพาะ หนึ่งร้อย คนแรกเท่านั้นนะครับผมจะต้องเป็น หนึ่งร้อย คนแรกที่เข้าแอปในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผมใครที่อยากเพิ่มความเทพให้ตัวเองให้รอรับไอเทมเด็ดๆได้เลยนะครับผมโอเคครับผมส่วนผมก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า